นิทานเรื่องสิงโตกับกระต่ายป่า กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในเวลาเย็น มีสิงโตตัวหนึ่งตื่นจากการหลับไหลด้วยความหิวโหย มันเดินเข้าไปในป่าเพื่อหาอาหาร และเพราะมันหิวมาก มันจึงพร้อมจะจับทุกอย่างกินเป็นอาหาร ทันใดนั้น สิงโตตัวนั้นก็เห็นกระต่ายป่าตัวหนึ่งกำลังวิ่งอยู่บริเวณนั้น สิงโตวิ่งไปด้านหลังกระต่ายป่า และมันก็จับกระต่ายตัวน้อยตัวนั้นได้ ในขณะที่มันกำลังจะกินกระต่ายป่า มันก็เหลือบไปเห็นกวางตัวหนึ่ง และเพราะความตะกละของมัน สิงโตจึงคิดว่ามันควรกินกวางตัวใหญ่มากกว่าที่จะกินกระต่ายป่าตัวนี้ เมื่อคิดเช่นนั้น เจ้าสิงโตจึงทิ้งกระต่ายป่าที่จับได้ แล้วหันไปจับกวาง แต่กวางวิ่งหนีสุดชีวิตเท่าที่มันจะวิ่งได้ และสิงโตก็ไม่สามารถวิ่งไล่จับมันทัน ในที่สุด สิงโตก็ต้องหยุดวิ่ง เพราะความเหนื่อยอ่อน มันพูดกับตัวเองว่า ข้ากลับไปกินกระต่ายป่าตัวเดิมก็ได้ มันรีบวิ่งไปยังกระต่ายป่า แต่เมื่อไปถึงกระต่ายป่าตัวนั้นได้หายไปเสียแล้ว สิงโตรู้สึกเสียใจมาก เพราะความตะกละของตัวมันเองแท้ๆ ถึงตอนนี้มันไม่เหลืออะไรกินเป็นอาหารอีก แม้กระทั่งกระต่ายป่าตัวน้อยก็ตาม นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงพอใจในสิ่งที่ตนเองมีอยู่